เอาเดี๋ยวพร้อมยัง
พร้อมเราเริ่มเลยนะครับ
เอาพร้อมนะครับทุกคน เอาไปนะ
คุณน็อตครับเหตุผลที่เข้าพบพนักงานสอบสวนในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
คือวันนี้นะครับผมก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ ยืนยันว่า ผมไม่เอาผิดอะไรน้องบอยแล้วครับ ผม ผมไม่เอาอะไรแล้วครับ
สาสาเหตุที่เราตัดสินใจไม่เอาความกับคู่กรณีเพราะอะไรคะ
จริงๆผม ผมไม่ได้แจ้งความอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ อาจจะเป็น ไม่ไม่ได้ไม่ได้แจ้งความครับ แล้ว ผมก็รู้สึกผิด มากๆแล้วครับ ที่แบบ ตอนนี้มันมันมันแย่จริงๆครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะมา ให้ปากคำเพิ่มเติมยืนยันครับ ว่าผม ไม่ ไม่เอาเรื่อง ไม่อะไรกับน้องบอยแล้วครับ
ที่บอกว่าเราไม่ได้แจ้งความมาตั้งแต่ต้นเนี่ยขัดกันกับครั้งที่มาพบพนักงานสอบสวนครั้งแรกนั้นไหมฮะ
คือ มัน จริงๆก็คือไม่ได้ไม่ได้แจ้งความครับ คือแค่มาให้ปากคำเพิ่มเติม แต่ในเรื่องของ การดำเนินคดีผมก็ไม่ทราบจริงๆครับ โทษครับ แต่
วันนั้นที่เรามาหาตำรวจเนี่ย เราได้แจ้งความดำเนินคดีกับบอยไหม
ไม่ได้แจ้งครับ คือ ผม คือวันนี้ที่มาให้ปากคำอะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกผิดแล้ว ผมรู้สึกผิดจริงๆครับ ผมรู้สึก ผิดกับน้องบอย ผมรู้สึกผิดกับ ทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นนะครับ ผมขอโทษ ผมฝากไปถึง น้องบอย ฝากไปถึง ครอบครัวของน้องบอย ฝากไปถึงทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับน้องบอย ผมขอโทษครับ ผมอยากจะขอโทษ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ที่ ที่รบกวนหลายๆครั้ง ขอโทษ ครอบครัว ที่ผมรักมากๆ ขอโทษ เพื่อนๆ ขอโทษผู้ใหญ่ จากทั้งแกรมมี่ ทั้งThaiPBS หรือผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ ที่เขารักผมอ่ะ ที่เขาเอ็นดูผมอ่ะ ผมขอโทษครับ ที่ทำให้แบบผิดหวัง ขอโทษที่ผมมีสติไม่เพียงพอ ขอโทษโรงเรียนอัสสัมชัญ ขอโทษ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬานะครับ ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย รวมไปถึง ผมขอโทษ เพื่อนๆน่ะ ที่จะต้องมา มาโดนอะไรแบบนี้อ่ะ สีก็ขอโทษ ที่แบบ รู้ว่าแค่นี้ก็ช็อกอยู่แล้วอ่ะ ต้องมาโดนกับผมไปด้วยอีกอ่ะ ขอโทษ ขออโหสิกรรม กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผม ผมรู้สึกผิดมากแล้วครับ ผมแย่มากแล้วครับ ผมขอปรับปรุงตัวนะครับ ผมขอปรับตัวสมัย ให้ดีขึ้น ส่วนเรื่องค่าที่จะต้องรับผิดชอบน้องบอย ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมยืนยันเหมือนเดิม ว่าผมจะรับผิดชอบน้องบอย ค่ารักษาพยาบาลน้องบอย อย่างเต็มที่เต็มกำลังที่ผมจะทำได้ ขอบคุณนะครับ สำหรับทุกคำติ ทุกคำเตือน สิ่งที่เดินทางมาถึงผม ผมจะเอาคำเหล่านั้นไป ไปแก้ไขตัวเองครับ ผมผิดจริงๆ ผมขอโทษจริงๆ ผมขอโทษนะครับ ทุกคน ผมอยากจะให้ทุกๆคนอโหสิให้ผมด้วยนะครับ
ความรู้สึกบอยนะวันนี้คือทนไม่ไหวกับกระแสสังคมที่ค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมคะถึงออกมาวันนี้
กระแสสังคมไม่เกี่ยวครับ ผมรู้สึกผิดจากตัวผมเอง ผมรู้สึกผิดจากข้างในของผมเองครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดตอนเนี้ย มันเกิดขึ้นจากตัวผม ที่มีสติไม่เพียงพอ ผมผมเลยอยากจะมาขอโทษครับ
ก่อนหน้าที่จะมาให้ปากคำในวันนี้เรามีการได้คุยกับครอบครัวของบอยบ้างไหมคะ
คุยครับ ผมพยายามติดต่อน้องบอย คุณแม่น้องบอย แต่ไม่เป็นไรครับ เขาเขาคงจะโกรธผมมาก เขาก็ไม่ ผมพยายามไปหาที่โรงพยาบาล แต่เขาก็ไม่ได้ออกมารับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมผมรู้สึกผิดแล้ว ผมผิดจริง ๆ ผมเลยไม่ไม่ไม่อยากเอาอะไรกับน้องเขาแล้วครับ ไม่ไม่
ในในช่วงที่เกิดเหตุวันแรกอะครับ แล้วเราเองเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปไว้ ตรงนี้เราถ่ายเพราะว่าอะไรครับ
ผมผมก็กลัวครับ ผมกลัว ผมกลัวว่าแม่ เขาจะแบบผิดสัญญาหรือเปล่า ผมเลยกลัว แต่ผมกลัวจริง ๆ ครับ
แสดงว่าเราอาจจะไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่าครับ
ตอนนั้นผมไม่รู้อะครับ ผมผมกลัวครับ ผมขอโทษครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะ เราทราบกันมาตลอดว่าเป็นคดีที่มีการแจ้งความกลับ แต่วันนี้น็อตยืนยันว่าไม่ได้แจ้งความกลับแต่แรก
ครับ ครับ ผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ไม่เอาความผิดอะไรกับน้องเขาแล้วครับ
แล้ววันนี้มาตำรวจมาพบตำรวจด้วยเรื่องอะไรคะ
มามาให้ปากคำครับ
ตำรวจมีการซักถามในประเด็นอะไรเพิ่มเติมคะ
ก็ประเด็นนี้แหละครับว่าแบบยังไงอยากจะแบบเอาความหรือไม่เอาความ ผมก็บอกว่าผมไม่เอาความครับ ผมยอมแล้วครับผมผิดจริง ๆ ครับ
ยืนยันว่าเบื้องต้นไม่ได้มีการแจ้งดำเนินคดีกับคู่กรณีใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ใช่การถอนแจ้งความใช่ไหม
เรียบร้อยไหมครับ
ครับ
แต่ทำไมแต่ทำไมถึงตำรวจถึงได้เชิญ
เรียบร้อย
มา
ในในส่วน
ได้ได้ในวันนี้ฮะทั้งทั้งที่เราไม่ได้ถอนเราเราไม่ได้แจ้งความตั้งแต่แรก
มามาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมเรื่องของคดีเรื่องของตำรวจ ผมไม่ทราบจริง ๆ ว่าคดีมันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกผิด ผิดจากใจ ผิดต่อทุกคน ผิดมาก ๆ ขอโทษจริง ๆ ครับ ขอโทษที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ ขอโทษ ขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ
กระแสตอนนี้มันไปถึงครอบครัวเรายังไงบ้างครับ
โอเคไหมครับ จะขออนุญาตแล้วเนาะ
ในส่วนของคดี
เราคิดไหมครับว่าการที่ชีวิตเรามาถึงตรงจุดนี้ได้เป็นเพราะในวันนั้นเราเองและก็ทนายครับ ได้ออกมาพูดหรือให้สัมภาษณ์
ทุกวันนี้มันมันอยู่ที่ผมคนเดียวครับ ไม่เกี่ยวกับใคร ผมทำผิด ผมยอมรับผิด ขอให้ความผิดอยู่ที่ผมคนเดียวครับ
ได้เข้าไปพบ
ทำไม
แกรมมี่บ้างหรือยังคะที่แบบไปเคลียร์เคลียร์อะไรผู้ใหญ่บ้างหรือยังคะ
ผมผมพยายามโทรไปขอโทษครับ ผมก็โทรไปขอโทษ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมฝากพี่ๆไว้ตรงนี้นะครับ ว่าผมจะเข้าไปขอโทษผู้ใหญ่ทุกๆคนที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ที่มีผลกระทบ ผมขอโทษครับ
หลังจากนี้ไปเราจะวางแผนชีวิตตัวเองยังไงต่อ
ก็ผมคิดว่าผมอาจจะไปปฏิบัติธรรมครับ
เรียนถามมาค่ะ คดีขับรถชนเนี่ยเป็นคดีอาญาไม่สามารถยอมความได้ อย่างนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยครับ ต้องต้องถาม
เรียบร้อยนะครับ
ทำไม
ขอบคุณมาก
ทำไมในช่วงแรกบอกว่าเราเองไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่าในวันนี้ถึงบอกว่าจะมีการช่วยเหลือครอบครัวอย่างถึงที่สุดครับ
ผมขอผมยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าผมจะช่วยเหลือมาตลอดอย่างเต็มที่ แต่บางทีมันอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมยืนยันตรงนี้นะครับ
โอเคเนาะขอบคุณนะครับ ขอตัวนะครับ
จะรีบไปไหน
เรียนถามนิดนึงว่า วันนี้ตำรวจมีการสอบถามในประเด็นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่ผมบอกไปอะครับว่าว่าว่าอยากจะยอมความไม่เอาผิดอะไรเขาแล้วครับ
ค่ะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ
สามารถยอมความได้เหรอคะ
หมายถึงว่าไม่เอาไม่เอาผิดครับ
ไม่เอาผิด
ครับ
หมายถึงว่าเราไม่ยืนยันกับตำรวจว่าเราจะไม่เอาผิดในทุกกรณีถูกไหมคะ
ครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่าไงบ้างคะ
ก็ลงบันทึกไว้เพิ่มเติมครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ในส่วนของรถของเราเนี่ยได้
ขอบคุณนะ
คืนมาหรือยัง
ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ตำรวจ
รถของเราได้คืนมาหรือยังครับ
ยังไม่ทราบครับเรื่องเรื่องนั้นเดี๋ยวขอให้เป็นทางตำรวจแจ้งเนาะขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ตำรวจมีแจ้งคดีเพิ่มเติมไหมคะน็อต
ไม่มีครับ
น็อตตอนนี้ยังสองข้อหาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะครับ
ตำรวจตำรวจนะ
พี่
ขอบคุณนะครับ
โทษนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอโทษนะครับ ขออโหสิกรรมด้วยครับ